บ่ปู่
แต่ว่าพ่อคือหามาคู่30 ล้าน
ครับปู่สาธุสาธุ
งวดให้30 ล้าน
สาธุปู่
ปู่
ให้ได้ก็คือได้ค่ะคำว่าหามาคู่มาคู่ม่อนพอ
งอนแล้วปู่
บ่ต้องคิดดอกบ่ต้องถามดอกว่าค่ะ
<laughs>
ตายรู้อยู่ละว่าค่ะว่าให้เฮ็ดเอกเปิดขึ้นอยู่ละว่าค่ะแขกกับว่ารับว่าค่ะว่าต่อไปใครคือพอบ่ให้30 ล้านว่าค่ะคู่ไหวหรือ
ครับปู่
พ่อกะเอ้าแกะไข่ปะแกะไข่ไม่คู่จะหัวปีหรือปะ30กับ30พอว่าก็คือ ยังไง
จ้าไป
ห้ามเรื่อง30 ล้าน
จ้าปู่
ย่านจะผู้ขายเรื่อง
บ่ลืมปู่เอาไว้ปู่สามใบแล้ว30ใบแล้ว
ย่านจะ ก็มาเอาให้หน่อยแล้วถามใบจ้างก็บ่เอา
อืม
เอาอีนั่งนักน้อย อีพอถึงมีโอกาสจะถามถึงร้านนั้นไหมคุณแม่ คือได้รู้อีนั่งนักน้อยก็ได้เนาะ บัดนี้เราไปอีนั่งนักน้อยคือปวดเปลี่ยนมือถึง30 ล้านนะมา
30 ล้าน
ได้คือพ่อก็ได้เบาเรื่องเด้อเพราะว่ามันเชียวได้เรื่อง
ครับปู่
พ่อเป็นปูได้เรื่อง
<laughs> ครับปู่
ว่ามันของเรื่องได้เรื่อง
ครับ
จะไม่ให้ปากถือหรือใครรู้
<laughs>
นั่งนั่งนอนจะได้โชคดูเด้อ ใจเย็นๆนั่งดูก็คือเดี๋ยวมือเงินดอกว่าจะไปลงทุนกับปู
บ่จ้า
ใครคนขวาดีนะโอ้แหวนแต่จะไม่หลวม ไปแล้วคือได้ไหมเนาะ
ไปเอาเมื่อไหร่ปู่
เงินก็คือพ่อเอาแล้วพ่อ
พ่อ ปู่ได้หลายอยู่ปู่
โอ้อันนี้ของผู้ใดล่ะ
ที่ดาหาแล้วค่ะ
นางคือราหารพันธ์ร่วมบุญกับองค์ปู่ตาเป็นเจ้าภาพหนังปู่ลือปู่ลือคือหนัง
หนักไหม
โค้งกระดูกเด้อ หนังปู่ลือไม่ใช่โค้งกระดูกเด้อ
ครับปู่
แต่เบิ้งก็บอกหนังปู่ลือ มันจะโค้งกระดูกนะเนาะ
ยอมยอม
อ้าวรวบบุญมา10,000 บาทเห็นบ่ยืมเห็นบ่
ครับปู่
จ้า
เพราะว่าเงินเป็นเงินเพราะว่าหนังเป็นหนังเด้อ
ครับวาจาปู่ศักดิ์สิทธิ์ครับ
เพราะว่าแหวนเป็นแหวนเด้อ
ว่า
อ่ะ
จ้า
ขอให้นางคือจะหาความมือขบมือดับมือขบมือมันอายุวันนะถูกข่าวพระหึงแล้วก็รวยนะลูกนะอาจจะเริ่มจะเริ่ม อันนี้ของใคร
FC จะปู่
FC ผ่านมาทางบัตรเสียอีกเนาะนางอะ พัฒนันโอ้หลายกูหลายคนหลายคืออย่างนี้นางปะถึงนางพรวิภาท้ายทอง อ่ะหลายผู้หลายคนหันมือขบมือดับมือขบมือมันอายุวันนะถูกข่าวพระหึงแล้วก็รวยนะลูกอาจจะเริ่มจะเริ่มมา
จ้าสาธุ โอ้
มันยัง
จานไร
การไรจังไรการท่องข้ามคน
จานไรเหรอ
เรียกว่าการไร
จานเยอะ
นาง
โอ้ย
ทั้งพ่อแม่น่ะแม่ทั้งพ่อพอมือร่างทั้งหอน นางมือแรกความเบิกพร้อมครอบครัวถวายองค์ปู่ตา เป็นข้าวแหวนนั่นเห็นว่าเงี้ย
อ่า
ครับปู่
พ่อว่าคิ้วว่าเงี้ย
อ่า
ไงคือไอ้แหวนเห็นว่าเห็นว่า
ครับ
เป็นค่าหนังของมือค่าแหวนของมือร่วมบุญนึงมือร่วมเป็นหามือ ให้ตึ๊บให้ตับขึ้นมาตึ๊บพันหาว่าจะป๊าบ
อ่า อ่า
นางมือแรกเขาเบิก
อ่า
งวดถึงมานี่เดี๋ยวพ่อจะให้โชคให้ราบ
อ่า
ได้เงินก้อนใหญ่แล้วก้อนโต30 ล้านเลยลูก
เอา
เอา30 ล้านนะลูกนะ ขั้นบ่มักนะให้เอาชิปที่ร้านก็เรียกก็คือเอาแต่ว่าพ่อให้30 ล้านนะลูกนะ เอาข้างมันได้ ให้นางวิระคอมเบิกพร้อมครอบครัว ขอให้มือโชคมือรับมือโชคมือหมานรับโชครับชัยต่อไปนะลูกนะเอาต่อขึ้นต่อห้องชะท้องทางบนไปเรื่อยๆพ่อจะให้งวดนี้แค่30 ล้านแค่นั้นเอา
ส
สาธุสา
ใช่
าธ
ธุ
บ่เหมือนดอกุ 30 ล้านนะเริ่ม กินบ่บกบ่บางหรอกเนาะ
ครับปู่
อันนี้เอฟทีผ่านมาทางเข้ามาเคลียร์อีกถอดแหวนที่ ถอดแหวนจำขณะนี้กำลังไปไถ่มาพ่อ ทำไมถึงไปไถ่บอกคือเพราะว่า เจ้ามือเพิ่งจะจ่ายเงินผม บางครั้งผมเอาไปฝากไว้ เกือบมันขาดอีกเพราะ ถ้าเขาคงไม่ช่วยผมมันเรียบร้อยว่าค่ะกับพญานาคเกี้ยวนะว่าค่ะพญานาคเกี่ยวกันสององค์นะเนาะ
ครับ
เนาะ นางบุภาชะลิกุลใช่ไหมพร้อมครอบครัวทางสวรรค์ทางนรก บ่เขียนหนังสือ
หิวนอนจ้ะปู
เขียนว่าจังเลย
อืม
2,000 บาท เขียนว่าอือบ่รู้เรื่อง
ครับ
พอมันมาเขียนหอหีบ เขียนจังไงอีนักก็พอได้พออ่าน
อีกจ้ะปูอีก
เขาเขียนอือว่าการใช้หอหีบจังเลย
เขียนซ้ำแล้วซ้ำอีกนะปู่
โอ้ยเขียนไปก็คือแบบพออ่านง่าย พ่อคือข้างดาวพ่อถือจานโต ไอ้เรื่องเบิ้งใครรู้
เออ ยิ้มเบิ่ง
เนาะ
ยิ้มเบิ่งอย่างแล้วเลยล่ะปู่
เรื่องมันกับขั้นก็พออยู่เลยพอนี่คือไปที่ดูใครได้คือบ่ได้ นางบุภาคดีกูอ่ะให้มือกบมือดับมือกบมือไม้อายุวันนะสุขภาพแล้วก็รวยนะลูกนะเอาเจริญเจริญ
สาธุ
อันนี้ของใคร
นาง
โนชบบุญปันชัยยะขุนทองเนาะ
จ้าปู่
รวมบุญมา2,000 บาทจะเดินทางกลับสวีเดนไปทำงานแล้วค่ะคุณปู่ว่าฉัน ขอค่าเครื่องบินหน่อยเอาอีกแล้ว อะถ้าจะขอค่าเครื่องบินพ่อก็จะให้ไปมื้อแรงใช่ไหมถ้าไปมื้อแรงพ่อก็จะให้ค่าเครื่องบินไปกลับ โอ้ไปกลับได้รู้เรื่องค่าเครื่องบิน90 บาท90 บาทนะลูกนะ ให้นาง บุญปันให้มือโคกมือแรกมือโคกมือไม้เดินทางปลอดภัยนะลูกนะอย่าให้เครื่องบินตกนะลูกเด้อ90นะนะอย่าให้มันตกเนาะให้มันไปได้ตลอดเนาะ อันนี้มาเคลียร์เอกบอกกับอีนางกองก่อยว่ะ พร้อมครอบครัวบอก
จ้าปู่
ขอจ้างหนังปูรี่เอาอีกแล้วหนังปูรี่มันจะโคกกระดูกคือเบิ้งบ่เลย ช่วยนาคน้อยทำตามสัญญา ให้นาคน้อย 15,000 บาทใช่ไหม
จ้าปู่
ให้พ่อจักบาท
ให้พ่อ20,000จ้ะ
แค่เรียกว่าให้200ให้200พ่อขืนพ่อเอาดิ
<laughs>
อีนางน้อยได้ 15,000 บ่เนี่ย มัดไว้พร้อมบอก
ย่านหลงกันจ้ะปู่
นางนาคน้อย 15,000 มัดไว้พร้อมอ่ะ จัดไปได้น้อนเกิดสองว่าสั่ง
จ้า เหลือบ่หลายจ้ะปู่
เห็นไหมพญานาคงอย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 ก็มาหาอีนาง กองกอยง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 อยมาทางนี้เห็นไหมอีนางน้อยฝันได้เกิดสองใช่ไหม
อืม
จ้าปู่
มีคนมือหูไหมลูก อีนางน้อยจะฝันนะพ่อก็บอกแล้วนางน้อยฝันจึงได้เกิดสองแล้วก็พญานาคสององค์เกี่ยวกันเป็นเท่าไหร่ ตีไปแล้วเรื่องมันปิดน้องเรื่องน้อง
ครับปู่
เป็นแปดคุณนะ เป็นแปดไปคุณนะเรื่อง ว่าไป
อืม
นี่แหละคนบ่มือถูกนะลูกเนาะ
อืม
ขอให้นายเอกชัยพวงหูงานพร้อมกับอีนางวิไลวันกองก่อย พร้อมครอบครัวขอให้มือโขกมือหลักมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพระหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะเอาเจริญเจริญ
สาธ
19
ุ
19ให้รางวัลให้เงินขึ้น 19
หมดแล้วจ้าปู่
ให้ขึ้น19
จ้าปู่
ขึ้น 19
โอเคไหม
จ้า
อืม
กบ แค่บอกแล้วตรงนี้พูดได้ว่ากบ
กบ
อีนางปัทมาวาระตี้กับนายกบลูกนายเขียนบอกเอ๋นะลูกเนาะ
อืม
ขอคารวะองค์ปู่ตาวันนี้วันพระลูกไม่ได้มาลูกค้าขายปลาทูตาย โอ้ ปลาทูตายหรือนะลูกเนาะ อ่ะให้มือโฉกมือหลักมือโฉกมือมัดอายุวันนะสุขภาพหึงๆแล้วก็รวยนะลูกนะเอาเจริญเจริญ
จ้าสาธ
ของใครอีกหมดแล้ว
ุ
หมดแล้วบ่
หมดแล้ว
บอกแค่เอก
ครับปู่
แหวนหลงบ่ เริ่มล้มจักมือนี่จะเข้ากับพ่อดีเลย
ครับปู่
ครับปู่
มือมันเป็นรุดถึงรุดมือจังไหน
จะได้ถอดอยู่
คือได้ถอดเอาไม้ยังวะจังไหนอยู่เนาะบอกเธอแปลให้จะนะ
จ้า
ครับปู่
คือค่ารถหรอกไป
ครับ
จ้า
ไปให้ค่ารถเก่าคือไป
90
ยกให้เดี๋ยวนี้ได้เก่าคือไปมือบ่เนาะยืมไปเนาะเก่าคือ นั่งเลย
โอ้ย
เอาเงินมาดูจัก ไปรู้นี่ คือจ้างบอกเธอแปลให้ ว่าแม่นเอามาได้หลายหนึ่งไหมเอามาให้เขา
ไม่ให้เลือก
คือได้เลยเรียกค่าค่ายเลยเหมือนเนาะ กระแทงมาเมืองบอกเฮ้ย
อ่า
ครับปู่
เอามาเป็นมัดมาเลยเร็ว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 ด่วนมีเวลาน้อยเร็วเร็วมันจะ
อืม
เอาไปใหญ่ๆนะปู
ไม่ทันเร็ว เอามาหมดเลยมัดน่ะเอามาหมด
มัด มัดแล้วนะ
อืม
เอามาเลยจะให้บอกเสีย
อืม
ไปเอาแหวนให้พ่อเร็วเร็ว มันถือกว่านั้น ว่างทูคือโก้ว่าคือ ง่ายคือ นี่ใบ อ่ะเอาไป ค่าค่ายจะบอก
<laughs>
ไปแค่เอง
ครับปู่
ไปเอาแหวนให้พ่อด่วนจัดไปจัดเต็มเป๊ะ
หก 6717
แบ่งครึ่งวะ
6717
อ๋อ
แบ่งครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่ง
อันนี้เอา
ครึ่ง
เออ
ขึ้นนางหน่อยคือเก่าปู
ครึ่งวะ
เอาขึ้นนาง
บ่เลยให้ค่าน้ำมันบอกเลย
ราคาน้ำมัน
จะคือจังไงบ้า
โอเค
จังไงคือว่าให้ เอาเป็นบ้าจะโดนไปไหน เขาให้เรื่องนี้เขาให้นะ
มาเปลี่ยนกัน
อ่า
บ่รู้จะไปเอาแหวนให้พอเร็วเร็วเร็วบอกเธอมันคือบ่ทัน
อ่า
ครับปู่
เร็วเร็วเร็ว มันจะบ่ทันเออ เขาคือขึ้นเครื่องแบบว่าเขาคือไปร้านเร็ว19 นาฬิกามันถือว่าทัน
ครับปู่
ก็
หวานดีนะโอเค จัดไปจัดเต็มจัดด่วนโอเคไหม
จ้า
โอเคครับปู่
โอเคจ้าปู
อ้าวให้ลูกร้านมือโขกมือละ
กินกันไป
มือโขกมือมันหมดหรือยัง
หมดแล้วจ้า
หมดแล้วจ้าปู
เฮงๆแล้วก็รวยๆขอให้ถูกหวยตอนเย็นทุกคนนะลูกนะ
ส
ส
น่า
าธ
าธุสา
จะลืม
ุ
ธุสาธุ
จะลืม
เดี๋ยวขึ้นนี้ยังนำปูว่าให้
77
ขึ้นที่ไหนพวกเขาให้
อืม
เขาให้
ค่าน้ำมันปู ค่าน้ำมันโอ้ย
ครับแอดยิ้มกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกทุกท่านครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับก็เป็นมื้อวันพระเนาะครับเนาะหรือวันพระ ครับก็ถือว่าเป็นความโชคดี ของ FC ทุกทุกท่านล่ะครับที่ได้ฟังเสียงปู่ตา นะปู่ตาเฮาเพราะว่าตามจริงวันพระหยุดครับวันพระหยุดเนาะครับเนาะก็ถือว่าเป็นความโชคดีเกิดปาฏิหาริย์ครับอีกจังหนึ่งครับปู่ตาเอิ้นขึ้นหอด่วน ครับทั้งช่องก็ฟ้าวมานะครับเนาะครับเพราะว่าปู่ตาสั่งครับมันยากว่าได้ก็ต้องมาครับปู่ตาก็มาประทานโชคให้ลูกให้หลานต้องงวดก็ว่าได้ครับผม ปู่ตาบอกจัดต่องวดเลยครับบอกให้นั่งแหว่เอา เขียนให้พอ เอามาเลยงวดนี่30 ล้านเลยให้แม่ครู่ประสันว่า30 ล้าน9 7เขียนไว้นะครับเด้อ FC 17 70ครับเขียนไว้ครับเขียนไว้แล้วเห็นสลากกินแบ่งรัฐบาลมาครับก็ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อครับเด้อบ่ต้องรอโค้งสุดท้ายครับเฝ้าไปหยิบไปหาไว้ ครับแล้วก็ปู่ก็บอกว่ายิ้ม ยิ้มกาแต่งขันขึ้นคารวะปู่ครับเพื่อสะสมบุญคารวะมือวันพระวันศีลนะครับเนาะครับ97 17 90ครับถูกต้องแล้วครับผม ครับแล้วก็ปู่ ก็บอกว่ายิ้มโอ้งวดนี้คือสิได้หลายเท่าละยิ้มว่าซั่นว่าสิคือสิได้เงินล้านว่าซั่นว่ายิ้มก็เลยบอกปู่ว่าแล้วแต่ปู่สิประทานโชคให้ ครับเพราะว่าปู่ถามยิ้มก็จะตอบปู่จังซี่ตลอดครับแล้วแต่ปู่เห็นสมควรแล้วแต่ปู่สิประทานโชคให้เนาะครับเนาะครับปู่บอกให้แอดยิ้มไปเอาเลยว่าซั่นว่าที่แรกปู่บอก790ยิ้มก็งงนะครับเพราะว่าไก่09มันออกแล้ว อ้าวนึงมันออก09ยิ้มบัดนี้มันสิออก90ว่าซั่นว่าครับก็พิจารณาดีครับทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัล เว้าไปเว้ามาปู่มาบอก970พะนะครับ970หรือว่า790ครับ FC กับพิจารณาดีๆครับ ทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลนะครับเด้อ แล้วก็เย็นนี้ครับปู่ตาบอก เอาหลังวันพระหลังวันพระพ่อแม่พี่น้องกับหูจักตัวนะครับเนาะหลังวันพระ ครับมื้อนี้วันพระฮอดจักโมงครับวันพระฮอดจักโมง เริ่มมื้อใหม่มันจักโมงครับ ปู่บอกให้แอดยิ้ม เลี้ยงกาแฟปู่ กาแฟมีฟองเด้อครับเด้อกาแฟปู่1ลัง หลังวันพระเด้อครับเด้อหลังวันพระครับมื้อนี้กำหนดมันเบิดมื้อวันที่3นี่จักฮอดจักโมงครับแล้วก็หลังวันพระ เป็นจักโมงครับครับผม ปู่บอกให้แอดยิ้ม เลี้ยงกาแฟปูกาแฟฟองครับ24 1โหลนะครับเนาะ1โหล1โหลนึงอ่ะ ครับ1โหล ครับหนึ่งลังหนึ่งลังเนาะครับเนาะ24โหล หนึ่งลัง24โหลคำว่าโหล1โหลมันก็12 12อยู่นะครับเนาะมี12ขวดอยู่แล้วครับ1โหลครับผมครับก็ขอ FC ทุกท่านได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ ชุกๆมันๆนะครับเด้อ ครับสำหรับเย็นนี้นะครับ ปู่บอกว่าสิขี่รถนั่งกันยาวครับจะขี่รถนั่งกันยาวครับไป วัด สานุบลวรารามครับสานุบลวรารามครับแม่ครู่
ค่ะ สาสนุบลวรารามค่ะ
ครับสาสนุบลวราราม
ค่ะ
ครับแม่ครู่เพิ่นจะไปจำศีลครับแต่ว่าจะขี่ขั้นอีขาว
ค่ะ
ของกันยาวไป
ค่ะ
ทะเบียนก็คือ 8607นะครับเด้อ
ค่ะ
8607ครับผม แต่ว่าปู่บอกแอดยิมว่าแอดยิมสิได้เงินล้านว่าซั่นว่า ปู่ เลยให้ ไปหยิบไปหาไว้บ่แตงโม
ค่ะ
790ยิ้มก็อึกอยู่ครับยิ้มเงือกอยู่เอาเลข90มันก็ออก09มันก็ออกแล้ว ปู่ก็เลยขนาดยิ้มคิดปู่ก็บอกว่าเอ้า09มันออกแต่ว่า90ก็ได้ออกได้ยิ้มว่าซั่นว่าครับก็แม่นคือคำปู่เว้าอีหลีเนาะครับเนาะครับ FC กับพิจารณาเบิ่งครับ790หรือว่า970ครับผม ปู่บอกนางแว่ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาให้ปู่ให้มันได้30ล้าน
ค่ะ
ครับมีเท่าใดเหมามาเบิดกวดมาเบิดว่าซั่นว่า
ค่ะ
97 17
ค่ะ
70ครับกลับพร้อมเลยครับเด้อกลับพร้อมครับเขียนไว้แล้วคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับเขียนไว้แล้วอย่าไปไว้ใต้หมอนเด้อครับเด้อครับเอาไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้คนละใบสองใบครับบ่แน่เด้เกิดเป็นเศรษฐีภายในพริบตาคนนี้เนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับผมสำหรับเลขการเงาก็จะลืมครับทะเบียน8607ครับผมสำหรับปูให้แอดเยี่ยมครับก็คือ790 970ด้วยครับเด้อครับผม แล้วก็หลังวันพระครับปูบอกแอดยิมเลี้ยงเบียร์24โหล ครับ24โหลครับคำว่า24โหล
หนึ่งลังเนาะค่ะ
หนึ่งลังครับ24โหลนี่หนึ่งลังครับกับพิจารณาหนึ่งลังกับมี12ขวดครับ
ค่ะ
กาแฟฟองด้วยแตงโมแตงโม
ค่ะ
ครับกาแฟฟองนะครับเนาะ พี่น้องไล่ไปเด้อครับเด้อมือใหม่มันฮอดเวลาเท่าไหร่
ค่ะ
ครับมื้อนี้วันที่3มันฮอดไปเบิดจักทุ่มครับกับพิจารณาดีๆแล้วก็เริ่มต้นมือใหม่ครับมันสิเป็นเวลาจักโมงครับนั่นแหละครับคือมือใหม่เนาะครับเนาะครับ FC กับพิจารณาดีๆคันเว้าคักหลายเว้าเขียนหลายครับก็สิพ่อแม่พี่น้องก็สิบ่ได้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับกับพิจารณาดีๆครับมือใหม่เด้อครับเด้อ มือใหม่ครับผม ครับสำหรับปู่ตาบอกงวดนี้ พ่อสิให้แม่ครู่30ล้าน งวดนี้พ่อสิให้แม่ครู่30ล้านเว้าแล้วเว้าอีกเด้ ครับแล้วก็ให้ค่าเครื่องบินครับFC ท่านที่เพิ่นสิกลับประเทศไอ้นอร์เวย์หรือว่าใดนี่ล่ะ ครับผม ให้90 ให้90นะครับได้ค่าเครื่องเย็นเย็นนี่ว่าซั่นแตงโม
ค่ะ
ครับแล้วก็ปู่ตาให้เสี่ยเอกกับเกวันครับก็แต่งขึ้นคารวะปู่เนาะ ครับ วันศีลวันพระครับผมปู่ให้เสี่ยเอกกับเกวันก็คือ19ครับผมแต่ว่าปู่ตาให้ค่ารถเสี่ยเอก90 บาท 90 บาทนะครับเด้อครับแล้วก็ปู่ เสียเงินติปค่าน้ำมันให้เสี่ยเอก เบิ่งน้ำผู้ใดแล้วก็บ่มีไปมีน้ำหนักหน่อยครับเงินมัดหนึ่ง ครับธนบัตรมัดหนึ่งปู่ก็มาเรียกเอา ครับ ตัวเลขท้ายเงินที่ปู่เอาให้เสี่ยเอก ครับจัดด่วนนะครับเด้อครับก็คือ6717ครับก็อย่าลืมมา ติปปู่ให้เสี่ยเอกงวดใดครับมักจะไปออก วันไอ้หวยรัฐบาลไทยพร้อม
ค่ะ
ครับเฮาก็พิจารณาดี717หรือว่า17ครับกับพิจารณาดีๆครับเด้อครับ FC แคปหน้าจอไว้ครับก็เป็นตัวเดียวกันคือเก่า ครับปู่ตาบอกนางแบ่เอาเงิน10 30 ล้านมาให้ปู่ ครับแคปหน้าจอไว้ครับ ครับเขียนไว้แล้วครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับอย่าไปไว้ใต้หมอนเด้อครับเด้อครับเอาไปเบิ้งเอาไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้อย่างละใบสองใบนะครับเนาะว่าจะเป็น9717หรือว่า70หรือว่า90ครับ29ก็อย่าลืม
ค่ะเพื่อมีรางวัลเนาะค่ะ
ครับผม ครับเพื่อมีรางวัล
ค่ะ
ครับ ครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกทุกท่านครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วมือวันพระแล้วครับเกิดปาฏิหาริย์ดีๆเด้ครับที่แรกว่าสิบ่ได้ทำคลิปปู่ตาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม
ค่ะ
ครับแอดยิมกำลังนั่งไลฟ์สดอยู่กับแตงโมครับสรุปตัวเลข
ค่ะ
ปู่งวดนี้ละงวดวันที่16มิถุนายนนี่ละครับแม่ครู่ก็โทรไปทันที
ค่ะ
ครับเอื้อนขึ้นหอด่วนมาสั่นว่าครับเก็บของขึ้นรถกับท่านครับเป้าหลายครับขอบอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้แนวทาง
ค่ะ
ครับผมสำหรับแนวทางค่าอาหาร เย็นนี้ครับก็มี16 19 1 18ครับแล้วก็ทะเบียนรถกันเงาครับแล้วก็ เบียร์24ละไอเบียร์24โอ้ยกาแฟ
ค่ะ
24โหลบ่แตงโม นะครับ24โหลนะครับเนาะ โอ้24ลัง แต่ว่า1โหลบางสิบ่
ยิ้ม
ครับ
ค่ะเดี๋ยวแตงโมสิว่าค่ะหนึ่งลังค่ะกับอีก24โหลค่ะ
ครับ1ลังกับอีก24โหลนะครับเนาะก็กลับไปกลับมาอยู่นี่ละ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมยิ้มกับลวงหน้าลวงหลังครับก็ซื้อกลับไปกลับมานั่นล่ะ
ค่ะ
ครับก็ขอให้ FC สายบุญทุกๆท่านได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับ
นี่หนึ่งลัง24โหลค่ะ
ครับก็ขอให้สุขๆมันๆอย่าลืมว่ามือใหม่เด้
ค่ะ
มือใหม่
ค่ะ
ครับผม มือใหม่ FC ก็รู้จักตัวเนาะเพราะว่าวันที่3ไปสิ้นสุดฮอดจักทุ่ม
ค่ะ
ครับแล้วมือใหม่มันเริ่มจักทุ่มครับกับพิจารณาดีๆครับก็ขอให้
ค่ะ
FC สายบุญทุกท่าน โชคโชคมันมัน FC ท่านใดจะไปกับเสี่ยเอกมื้อแลง
ค่ะ
ครับก็ไปนะครับเด้อ
ค่ะแต่ว่าไปด่วนนี่คือไทยเงินเนาะค่ะ
ครับไปด่วนคือไทยเงิน
ค่ะ
คันสิไปพร้อมไปจำศีลพร้อมแม่ครู่
ค่ะ
กับน้องการเง่า
ค่ะทะเบียนรถ
ทะเบียนรถคันที่แม่ครู่จะขี่ไป8607ครับผมประมาณ2 ทุ่มกว่าๆแล้วแม่ครู่สิไป ครับผมกับ FC สายบุญท่านใดจะไปกับแม่ครู่ก็ เชิญนะครับเด้อทางช่องเป็นแค่แนวทางครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมครับบ่ได้สนับสนุนเล่นการพนันแต่ประการใด
ค่ะ
ครับเป็นแค่แนวทางนะครับเด้อครับอ่ะก็ขอ FC สายบุญทุกทุกท่านโชคโชคมันมันลำลำรวยๆวันที่ 16 มิถุนายนนี้ก็ขอ FC สายบุญทุกทุกท่านครับเงินล้านแตกทุกผู้ทุกคนครับคลิปนี้ทั้งช่องจะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ซ้ำนี้ครับกราบขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ